หนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับที่มีแต่เรื่องปังๆตลอดเลย และก่อนหน้านี้นะครับแฟนคลับก็ได้ติดตามลุคความแบบว่าความปังของหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับหลังจากนะครับไปร่วมงานนี้เลยนะครับที่นครนิวยอร์กเพื่อร่วมงานใหญ่นะครับระดับโลกอย่าง Met Gala 2024 เป็นครั้งแรกนะครับในฐานะ ambassador ของ Burberry คุณผู้ชม ซึ่งบอกเลยว่าการไปที่นิวยอร์กของหนุ่มไบร์ทวันนั้นนะบอกเลยว่าปังมากแล้วก็หล่อมากกับลุคที่เราเห็นกันนะที่เราให้ไป1,000 คะแนนเต็มนะครับแน่นอนว่า หล่อขนาดนี้นะ ต้องมีเรื่องดีๆ ตามมาอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับบอกเลยว่ามีข่าวหนุ่มไบร์ทนะ ที่ตอนนี้นะครับได้รับเลือกให้เป็น 1 ใน 30 บุคคลที่เป็นดาวรุ่งของเอเชียนะครับในหมวด Entertainment นะครับ and Sport นะครับของ Forbes นะครับคุณผู้ชม ที่บอกเลยว่าปังเกินต้าน แฟนคลับก็ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายนะครับสำหรับรายชื่อนะครับที่ได้รับการคัดเลือกในหมวด Entertainment นะครับ and Sport ร่วมกับหนุ่มไบร์ทเนี่ยก็มีหลาย ๆ คนนะครับประกอบไปด้วยศิลปินที่น่าจับตามองนะครับของเอเชีย ทั้งประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย แต่หนุ่มไบร์ทของเราก็ได้สร้างความปังให้กับประเทศไทยนะครับ ยังไงก็เรานะครับทาง daradaily ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มไบร์ทด้วยแต่และหลังจากนี้นะ ต้องมีอะไรดีๆ ปังๆ ให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอน ลุคปังๆ หล่อๆ ต้องมีอีก แล้วก็ต้องมีได้รับการเสนอชื่อ ให้เราแบบว่าได้ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามกันได้ผลงานของหนุ่มไบร์ทตอนนี้ก็มีหนังนะ ก็อย่าลืมนะครับ
อืม
ไปอุดหนุนกันได้นะครับ ยังไม่ออกโรงภาพยนตร์นะ ใครที่ยังไม่ไปอุดหนุนหนังไทยต้องไปดูนะครับ เล่นกับสาวยาย่านั่นเองนะครับ
จ้า
ดูสิหล่อจริงนะ
ดูสิดูสิชอบ
ไม่มาเห็นแล้วยิ่งหล่อไง หล่อเกินต้านหล่อแบบว่า
เออ
หล่อว่าตายควายล้ม
อืม <laughs> หล่ออะไรอีกแม่เร็ว
จะหยุดหล่อไปตอนไหน
เออมีรออะไรอีกแล้ว
หล่อตะโกน
เออรออะไรอีก
หล่อพิฆาต
รออะไรอีก
หล่อแล้วหล่อเลย
<laughs> รออะไรอีก
หล่อ 1,000 คะแนนเต็ม
โอเค ก็ได้ก็ได้ยอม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  <laughs> แต่หล่อจริงโอ้หล่อจึ้ง